สวัสดีค่ะนักศึกษาที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้เรียนคำศัพท์เป็นตระกูลก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยอาจารย์จะเปลี่ยนรูปแบบการสอนใหม่นะคะ ก็คือว่าจะทำเป็นคลิปให้สั้นลง แล้วก็เน้นที่คำศัพท์กับความหมายโดยตัดการยกตัวอย่างประโยคออกไปนะคะ ก็คิดว่าอาจจะทำให้พวกเราเนี่ยจำง่ายขึ้น แล้วก็อยากเรียนมากขึ้น เพราะว่าคลิปมันสั้นนะคะ ยังไงก็ทิ้งคอมเมนต์บอกอาจารย์ไว้หน่อยนะคะ ว่าชอบแบบนี้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าถ้าไม่ work อีกเดี๋ยวอาจารย์จะได้หาทางปรับต่อไปนะคะสำหรับคำศัพท์ในชุดนี้นะคะ ก็จะมาจากกลุ่มคำว่า agri agrio แล้วก็ agger นะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้จะแปลว่าไร่นาที่ดิน หรือว่าที่ห่างไกลนะคะ ซึ่งอาจารย์จะนำเสนอทีละชุดคำนะคะชุดคำแรกใน episode นี้นะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับคำว่า
Agrarian.
agrarian นะคะ ซึ่งก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน 5 คำนะคะ ที่นำมาให้รู้จักนะคะ ก็ทั้ง 5 คำนี้นะคะ ก็จะประกอบด้วยทั้งที่เป็นคำคุณศัพท์ คำวิเศษนะคะ แล้วก็คำนามนะคะ ซึ่ง 5 คำนี้อยากให้พวกเราจำหน้าตาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักกับแต่ละคำกันเลยค่ะในส่วนของคำแรกนะคะ
Agrarian.
ก็จะมีทั้งสองประเภทเลยนะคะ ก็คือจะเป็นคำที่เป็นคุณศัพท์ แล้วก็เป็นคำนามนะคะ ทั้งสองคำเขียนเหมือนกัน ออกเสียงเหมือนกัน เพียงแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเอาไปใช้แล้วต้องดู context ด้วยนะคะ อย่างถ้าเป็นคำคุณศัพท์นะคะ ก็เอาไปใช้ขยายหน้านาม หรือว่าอยู่หลังพวก verb to be นะคะ เพื่อแสดงคุณลักษณะนะคะ เวลาใช้ก็จะแปลลักษณะที่ว่ามันเกี่ยวกับที่ดินนะ เกี่ยวกับไร่นา หรือว่าเกี่ยวกับการเกษตรนะ ยกตัวอย่างเช่น
Agrarian economy.
นะคะ ก็จะแปลว่า economy ที่เกี่ยวกับ agrarian นั่นก็คือหมายถึงเป็นระบบเศรษฐกิจที่พึ่งพาจากการเกษตรเป็นหลักนะคะ หรืออีกคำหนึ่งค่ะ
Agrarian society.
นะคะ ก็จะแปลว่าสังคมที่พึ่งพาการเกษตรแบบนี้นะคะ เวลาที่เป็นคำคุณศัพท์ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ส่วนอีกคำหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นคำว่า agrarian ที่เป็นคำนามนะคะ ซึ่งก็จะมีความหมายหมายถึงผู้ที่นิยมสนับสนุนแนวคิดเกี่ยวกับการทำเกษตรเป็นหลักนั่นเองค่ะดังนั้นพอมาถึงคำต่อมานะคะ ก็จะเป็นคำว่า
Agrarianly.
นะคะ ก็จะเป็น adverb ที่ใช้ขยายคำกริยาหรือว่าขยาย adjective ก็ได้นะคะ ก็เวลาแปลก็ให้มันเป็นลักษณะที่ว่าอย่างเกี่ยวข้องกับการเกษตรอะไรทำนองนี้นะคะ แล้วก็มาถึง2คำสุดท้ายซึ่งเป็นคำนามนะคะคำแรกออกเสียงว่า
Agrarianism.
นะคะก็จะแปลว่าปรัชญาหรือแนวคิดที่นิยมแล้วก็ส่งเสริมการทำเกษตรหรือส่งเสริมภาคชนบทนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่นิยมกลุ่มนี้ก็จะเป็นปากเสียงแทนพวกชาวนาชาวไร่ที่ไม่มีอำนาจมากนักนะคะส่วนอีกคำหนึ่งนะคะ
Agrarianization.
อันนี้ก็จะแปลว่ากระบวนการขับเคลื่อนโครงสร้างทางสังคมให้เข้าสู่สังคมเกษตรนั่นเองค่ะ ก็ในคลิปนี้นะคะเราก็ได้รู้จักชุดคำของ agrarian กันไปนะคะทั้ง 5 คำนะคะซึ่งเมื่อไหร่ที่เราเห็นมันเราก็จะรู้แล้วนะคะว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเกษตรการทำไร่ทำนาอะไรพวกอย่างนี้นะคะครั้งหน้าค่ะเราก็จะมาต่อกันกับรากศัพท์ Agri นี่อีกนะคะแต่ว่าเป็นคำอื่นและเป็นชุดคำอื่นแล้วนะคะยังไงก็รอติดตามกันแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ